ค่ะเคยคุยกันค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ไป ทำให้ใครเลิกกันแน่นอน ที่แน่ๆก็คือมันเป็นช่วงที่เขาโสดแล้วหนูก็โสด แล้วเขาทักหนูมาเอง
กลายเป็นประเด็นร้อนที่กำลังเดือดใน X หรือ ทวิตเตอร์ เลยทีเดียวค่ะ หลังมาย พัชรบุตรได้ออกมาเผยกลางรายการโหนกระแส ยืนยันความสัมพันธ์กับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่บอกว่าชอบตนเอง และห่างณิชาณัฏฐณิชา ให้เหตุผลว่าคิดกับนางเอกดังแค่น้องสาวเท่านั้น ไม่ได้รักแล้ว แต่ยังเลิกเลยไม่ได้เพราะติดเรื่องแฟนคลับและเรื่องงาน งานนี้มายพัชรบุตรได้ขอเคลียร์ประเด็นเป็นมือที่3ทำให้โต้งทูพีพิทวัฒน์พฤกษกิจเลิกปรางกันนรันวงขจรไกลจริงหรือไม่ พร้อมทั้งชี้แจงดราม่าเพชรแย่งมายจากแฟนเก่า โดยมายได้ชี้แจงประเด็นโต้งทูพีว่าเคยคุยกันค่ะ แต่หนูไม่ได้ไปทำให้ใครเลิกกันแน่นอน ไม่ได้มีเจตนา ที่แน่ๆเป็นช่วงเขาโสดและหนูก็โสด ในตอนนั้นโสดด้วยกันทั้งคู่ เป็นช่วงที่เขาเลิกกับนางเอกค่ะ แล้วเขาก็ทักหนูมาเอง ตอนนั้นหนูโสดเราก็ได้คุยกันแค่นั้นเอง ช่วงเวลาหนึ่งแค่คุยไม่ได้มีอะไร จากนั้นเขาก็กลับไปคุยกับท่านเดิม ช่วงเขาเลิกกันนั่นแหละค่ะแต่ไม่ได้เลิกกันเพราะหนูนะ เขาเลิกกันสักพักแล้ว ไทม์ไลน์ตรงนี้เพื่อนๆหนูรู้ดี เพื่อนๆเลยออกมา protect ในสิ่งที่ไม่จริง และเราไม่ได้คบกันเป็นแฟน แล้วก็ไม่ได้คุยกันต่อ เพราะมีอีกคนเข้ามาในชีวิต หนูรู้สึกว่ากับคนนี้มันคลิกกว่า มันโอเคกันมากกว่าส่วนดราม่าที่เพชรแย่งตนจากแฟนเก่าเรื่องนี้มายได้เคลียร์ว่า คนนั้นเป็นแม่แฟนเก่าหนู หนูกับแฟนเก่ามีปัญหากันอยู่แล้วก่อนหน้านั้นแต่ด้วยเหตุที่เราจะเอาแค่เรื่องเราสองคนไม่ได้ มันไม่ได้รักกันแล้ว แต่ยังอยู่ด้วยกัน จริงๆเราจบกันไปแล้วนะคะ เราไม่ได้รักกันแล้ว แต่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ด้วยกันหนุ่มกรรชัยบอกว่าชีวิตเหมือนถูกสาปมีแฟนคบหากันต้องเลิกกันแต่ไม่เลิกขาดต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ค้างคา นั่นน่ะสิคะ กับเพชรยังมีความเป็นห่วงเพราะระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเพชรไม่ได้แย่งค่ะ แต่การมีเพชรทำให้หนูกล้าเห็นค่าของตัวเองและเดินออกมาจากตรงนั้นค่ะ นอกจากนี้มายพัชรบุตรยังได้ออกมาเผยความสัมพันธ์กับโตโน่ภาคินค่ะว่าหลังช่วงวันวาเลนไทน์เกษตรแฟร์จบแล้ววาเลนไทน์ก็เริ่มแปลกๆขึ้นเรื่อยๆ จากหน้าที่ที่เราต้องดูแลเขาต้องจดจำในสิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบทั้งพี่โน่และพี่เมย์แต่พอระยะหนึ่งก็เหมือนเขาเริ่มถามกลับอาจเป็นเพราะเราสนิทกันแล้วในการทำงานก็เป็นได้ จากที่เราต้องคอย take care เขา 1 2 3 ด้วยหน้าที่เขาก็ take care กลับ แต่ตอนแรกหนูคิดว่าด้วยความที่เขาเป็นคน take care ทุกคนอยู่แล้ว เราก็พยายามไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ จนวันหนึ่งอยู่ดีๆนั่งอยู่ในรถนี่แหละค่ะ เขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาชอบหนู พี่โน่เป็นคนพูดค่ะ เขาบอกว่าชอบมายจัง เราคิดว่าชอบที่เราทำงานแหละ เราพยายามเรียนรู้ในการทำงานทุกอย่าง อาจยังช่วยพี่ๆได้ไม่เต็มร้อย แต่คิดว่าดีระดับหนึ่งในการทำงานของเรา เขาคงชอบการทำงานของเรา ไม่ได้คิดว่าเขาชอบเราฉันชู้สาว ช่วงกลางๆกุมภาพันธ์นี่แหละค่ะ แต่หนูไม่ได้ถามต่อว่าชอบยังไง ชอบอะไร เพราะเขาไม่ได้พูดย้ำๆซ้ำๆ อยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมาลอยๆ เราได้ยินแต่ไม่ได้ถามต่อ เราอยู่กันสองคนในรถ หลังจากนั้นก็พูดบ่อยขึ้น แล้วก็เวลาไม่ได้เจอก็ส่งมาบอกว่าคิดถึงตอนแรกก็เอ๊ะ ยังไงกันแน่ ก็แปลกๆ แต่อย่างที่บอกเราอยู่ตรงนั้นด้วย เราเห็นเขาเกือบทุกวัน เขาน่ารักใน part ที่เราเจอกันบ่อยๆ อาจมีการที่เขาน่ารักกับทุกคนรอบข้าง แต่รู้สึกว่าเขาเริ่ม treat เราดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมากกว่าคนอื่น ก็เลยถามเขาตรงๆค่ะ เราเจอกันเกือบทุกวันแล้วด้วยคำพูดที่เขาใช้กับเราเหมือนคำว่าคิดถึง เมื่อไหร่เราไม่ได้ไปงานอะไรด้วยแรกๆจะมีคิดถึงและฝันดี เราก็ตอบกลับไปแค่ฝันดีในช่วงแรกๆ แต่หลังๆก็เริ่มคิดถึงด้วยเหมือนกัน ด้วยความเขาพูดกับเราค่อนข้างน่ารักมากๆสำหรับหนูนะ ถามว่าโตโน่ไม่ได้คิดว่าตนเองเป็นน้องสาวแล้วอาจจะใช่ค่ะ เราอาจจะไม่ค่อยได้รับอะไรแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆมั้งคะ เหมือนช่วงปวดท้องประจำเดือน หนูเป็นคนที่ถ้าปวดท้องหนูจะกินอะไรไม่ได้เลยทั้งวัน วันนั้นไปทำงานด้วยกันไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน เหมือนมีการถามกันในรถ พี่เมย์ก็อยู่นะคะ พี่เมย์ถามว่าไม่หิวหรอแล้วกินอะไรได้บ้าง ช็อกโกแลตกินได้ไหม หนูบอกว่าได้ ถ้าเป็นช็อกโกแลตหนูกินได้ หลังกลับจากทำงานวันนั้นเขาก็ไปหาซื้อช็อกโกแลตแล้วเอามาให้ ซึ่งอะไรแบบนี้เราไม่เคยได้รับจากใครตอนนั้นมองเป็นพี่ชายไม่น่าได้แล้วค่ะ เขาไม่น่าคิดกับหนูแค่น้องสาวแล้วค่ะ เราก็รู้สึกดีแล้วด้วยค่ะ เขาเป็นคนที่ใส่ใจ detail อะไรพวกนี้เยอะมากๆ อย่างเดินผ่านอะไรสักอย่างแค่หันไปมอง หรือพี่เมย์บอกว่าหมายชอบอันนี้ วันไหนที่ไปด้วยกันสองคนเขาก็จะกลับมาพร้อมสิ่งนั้น สิ่งที่เราเคยมองหรือเคยชอบ หรือพี่เมย์บอกว่าเราชอบ เขาจะเอามาให้เสมอๆ ตอนแรกๆก็บอกว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ หนูก็บอกเขาเพราะไม่งั้นหนูจะห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวหนูคิดไปเองโน่นนั่นนี่เมื่อไหร่ที่ถามเขาก็บอกว่าเขาอยากทำให้เขาตั้งใจให้ ก่อนที่กรรชัยจะขยี้ถามว่าเสี้ยวหนึ่งคิดถึงณิชาไหม มายตอบทันทีว่ามีค่ะ ก่อนที่จะรู้สึกมีเขาเสมอ และหนูก็จะถามพี่โน่เสมอว่าพี่โน่มีแฟนแล้วนะ เขาก็บอกปัญหาของเขาสองคนให้ฟังบ้างเรื่อยๆ ทั้งตอนเราอยู่ด้วยกันสองคน ทั้งตอนที่มีพี่เมย์อยู่ด้วยเขาเล่าปัญหาคู่เขาให้เราฟังอยู่เรื่อยๆ มันก็มีทั้งตอนที่เราอยู่ด้วยกัน แรกๆหนูก็คิดว่าเขาจะพูดอะไรก็ได้ เพราะเราฟังจากเขาอยู่ฝั่งเดียว แต่ทีนี้เคยมีที่เราอยู่ด้วยกัน3คนมีหนูพี่เมย์พี่โน่อยู่ในรถ อยู่ดีๆพี่โน่ก็พูดว่าพี่เมย์ครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษา แต่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆหนูก็เริ่มรู้สึกแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงพูดตอนที่เราอยู่ หนูก็แอบกังวลว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับหนูหรือเปล่า แต่เขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาคิดกับณิชาแค่น้องสาว เขาไม่ได้รักณิชาแล้ว ซึ่งพี่โน่บอกหนูว่าเขาไปแช่ว่านมาไม่สามารถพูดโกหกได้ วันนั้นเป็นวันที่หนูเชื่อเขาสนิทใจเลยค่ะ เพราะพี่เมย์อยู่ด้วยเป็นการปรึกษากับพี่เมย์ มันคือวันที่หนูเชื่อเขาจริงๆสุดใจเลย เพราะพี่เมย์ตอบกลับไปตอนนั้นก็ยิ่งทำให้หนูเชื่อเข้าไปอีกค่ะมันรู้สึกว่าความรู้สึกของเรามันคือความจริงมากกว่าค่ะ แสดงว่าสิ่งที่เขาทำกับเรามันคือเรื่องจริงใช่ไหม 1 ที่เขาบอกว่าเขาไม่โกหก 2 เขาพูดต่อหน้าพี่เมย์ นั่นคือสิ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่า งั้นที่พี่บอกหนูมันคือเรื่องจริง ตอนแรกหนูอินกับเขามาก จนมีครั้งหนึ่งเราไปทำงานด้วยกัน พี่โน่กำลังเฟลหรือนอย เสียใจอะไรบางอย่างอยู่ ตอนนั้นเขาต้องให้สัมภาษณ์ หนูยืนอยู่กับหลานเขา บอกว่าอาโน่เก่งจังเลยเนาะ เก็บความรู้สึกเก่งมากเลย หลานเขาก็บอกว่าอาโน่เป็นนักแสดงครับพี่มาย แค่คำนี้ค่ะ อยู่ดีๆทุกอย่างก็วึบมาในหัวหนูหมดเลย เขาคือนักแสดง หนูเป็นคนอินกับอะไรง่ายมาก กลายเป็นว่าเขาเป็นนักแสดง เขาเลยทำให้เราอินกับเขาง่ายหรือเปล่า รู้สึกง่ายหรือเปล่าหนูไม่เคยถ่ายรูปคู่กันเพื่อเก็บไว้เลย ทั้งที่โอกาสเรามีเยอะแยะไปหมด แต่หนูรู้สึกไม่อยากให้เขามีปัญหาเลยในเรื่องของเรา เพราะเราก็อยากโปรเทคเขาเหมือนกัน แต่หนูมั่นใจว่าถ้าในเรื่องถ้าหนูจะหารูปหรือวิดีโออะไรก็แล้วแต่ก็มีบ้างแหละในที่สาธารณะ แต่จากเราเราไม่เคยถ่ายไว้ เพราะหนูรู้สึกว่ามันจริงตอนนั้น หนูไม่อยากทำร้ายเขาเลยเหมือนกันค่ะ ทุกๆความสัมพันธ์กับแฟนแต่ละคนหนูไม่เคยคิดอยากทำร้ายใครเลยก่อนที่มายจะยกมือไหว้รู้สึกผิดกับณิชา ไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดี วันนี้ตาสว่างแล้ว ย้อนถามเพชรกับสิ่งที่ทำนี่คือสิ่งที่ตนควรได้รับจริงๆหรอ รู้สึกผิดแน่นอนค่ะ คนแรกคือณิชา วันนี้ที่มายออกมาอยากขอโทษณิชาและครอบครัวค่ะ ที่มายไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีซะก่อน ขอโทษเพชรและคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ไม่เคลียร์ให้จบ ไม่เคลียร์ทุกอย่าง ไม่เคลียร์ความสัมพันธ์ของตัวเองให้จบ แต่อย่างที่บอกค่ะว่ายังเป็นห่วงจริงๆ ทุกวันนี้ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ ขอโทษพ่อกับแม่และครอบครัวตัวเองที่ต้องคอยตอบคำถามคนอื่น แล้วก็ร้องไห้ และขอโทษประชาชนที่ทำให้เกิดเรื่องน่าปวดหัวและต้องคอยตามข่าวพวกนี้ค่ะ แล้วมายก็เช็ดน้ำตา กับพี่โน่ไม่เคลียร์แล้วค่ะ หนูไม่ได้อยากรู้อะไรแล้วค่ะ คลิปที่หลุดจากเพชรตอนแรกก็โกรธค่ะ ตลอดระยะเวลาที่เราคบกันหนูทำดีมาตลอดเลย อดทนมาตลอด ดูแลเอาใจใส่อย่างดี ไม่เคยทำอะไรผิดเลย ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยบอกเลิก นั่นแหละค่ะ นี่คือสิ่งที่หนูควรได้รับแล้วจริงๆหรอ แค่นั้นเองค่ะ มันเป็นสิ่งที่หนูต้องได้รับจริงๆใช่ไหมคะ พร้อมกับเช็ดน้ำตาค่ะมันต้องขนาดนี้เลยใช่ไหม แต่เราได้คุยกันแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาทำไปเพราะอารมณ์ ซึ่งมันเป็นปัญหาเดิมๆเลยค่ะ ที่เป็นปัญหาของเรามาตลอด เขาทำไปเพราะอารมณ์ ซึ่งเราเข้าใจได้เหมือนทุกที ตอนนี้ไม่ได้โกรธแล้วค่ะ ทุกวันนี้หนูยังเป็นห่วงและหวังดีกับเขา แต่ถ้าให้เขากลับมาสถานภาพเดิมมันคงยากค่ะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนก็คงได้มั้งคะ แต่หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรผิดซ้ำ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นบทเรียนของหนูเลย ไม่ว่าจะจากอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมา ถ้าให้กลับไปเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนห่างๆ ก็ยังหวังดีกับเขาแหละค่ะ วันนี้ที่หนูกล้ามาเปิดหน้าเพราะโซเชียลเปิดหน้าหนูหมดแล้ว อีกอย่างหนูมาด้วยความจริงใจล้วนๆ ใครไม่รู้จักหนูไม่เป็นไร แต่หนูแคร์คนรอบข้างอย่างที่บอกจริงๆ หนูไม่ต้องออกมานั่งพูดตรงนี้ก็ได้ เพราะคนรอบข้างเข้าใจหนูหมดแล้ว ก่อนหนูมาออกรายการนี้นะคะ อีกอย่างคือเพื่อนๆ อะไรที่ไม่ได้เห็นก็ได้เห็น อะไรที่ไม่เคยได้รู้ก็ได้รู้ รู้สึกว่าหนูเคลียร์ทุกอย่างแล้ว แต่เรื่องการทำงานก็แล้วแต่ใครจะมองหนูผิดหรือไม่ผิดแล้วแต่เลยค่ะ หนูให้เกียรติเคารพการตัดสินใจของทุกคน ไม่ได้ต้องการให้ใครมามองหนูให้ดีขึ้น 100% ไม่ใช่ หนูแค่อยากออกมาพูดในสิ่งที่หนูอยากพูดด้วยความจริงใจแค่นั้นเอง สาวมายยังเผยด้วยค่ะว่าได้เห็นคลิปที่โตโน่ประกาศจะง้อณิชา ไม่ได้เสียใจค่ะ เพราะตอนนี้ไม่รู้แล้วอะไรจริงหรือไม่จริง เพราะเขาเป็นนักแสดงเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย ไม่ต้องการเคลียร์ก็แล้วแต่ ซึ่งสิ่งที่เขาทำก็ต่างจากสิ่งที่เขาบอกกับตัวเอง และนอกจากนี้ยังยืนยันความจริงอีกเรื่องนึงค่ะว่าบอกว่านมตัวเองเนี่ยเป็นนมจริงๆ แม่ให้มาค่ะโดยบอกว่าไม่รู้แล้วอะไรจริงไม่จริงบ้าง ถ้าเขาอยากง้อกันทำไมไม่ไปง้อให้ถึงที่ จะมาพูดให้คนอื่นฟังทำไม ถ้าหนูเป็นณิชาหนูก็จะรู้สึกว่าเพื่ออะไร ทำไมไม่มาคุยกับเราเอง หรือณิชาอาจไม่พร้อมคุยอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นหนูหนูคงรู้สึกแปลกๆค่ะ ตอนนี้คงไม่กล้าทักใคร ไม่กล้าแท็กใครแล้วค่ะ เรื่องงานหนูก็ยังรับงานอยู่นะคะ งานที่สุจริตชอบทำงาน อดทนจ้างได้ ที่สำคัญของแท้ 100% นะคะ คุณแม่ให้มาทั้งหมด ไม่มีของปลอมใดๆทั้งสิ้น ซิลิโคนไม่มี อันนี้ขอแก้ข่าวค่ะ คุณแม่หนูเดือดเรื่องนี้มาก ท่านให้มา 100% ค่ะ พร้อมกับหัวเราะ วันนี้คนจะด่าก็แล้วแต่ หนูได้พูดในมุมที่หนูอยากพูด ได้ขอโทษน้องในสิ่งที่อยากบอก พอตาสว่างแล้วรู้สึกผิดกับณิชาจริงๆค่ะ ตอนนั้นเชื่อว่าไม่โดนหลอกแน่ๆค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้แน่นอนค่ะ ส่วนจะมีประเด็นอะไรอีกไหมนั้นต้องติดตามกันต่อทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ